วิธีคืนชีพก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ จากเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้ ให้กลายเป็นเส้นเหนียวนุ่มเด้งดึงน่ากิน ไปดูวิธีทำกันจ้า ก่อนไปชมฝากติดตามเพจสูตรลัดความอร่อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาคืนชีพก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่กันค่ะ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้นะกินไม่ทันเนี่ยแข็งปักอย่างนี้เลยปกติแล้วก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ควรทานให้หมดภายใน 1-2 วันนะคะ แต่ว่าทานไม่ทันจริงๆก็เอาเข้าตู้เย็นได้ค่ะ แต่ปัญหาที่เกิดเขาจะเป็นเส้นแข็งจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ จะเอาไปทำอาหารเลยทั้งอย่างนี้ก็คงไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีวิธีจัดการยังไงให้เส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิมกัน อิ่มจะค่อยๆใช้มือบิเส้นออกมานะคะ ค่อยๆเบามือนะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะขาดได้ค่ะ ตอนแรกเราก็จะแบ่งเขามาเป็นก้อนใหญ่ๆตามแนวของเขาเลยนะ ไม่ต้องไปฝืนนะ ให้เขาอยู่ไปตามกระจุกของตัวเองไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการทีหลัง ค่อยๆใช้มือแยกเป็นก้อนๆออกมาอย่างนี้เลย ก่อนเอามาทำก็เอามาวางไว้นอกตู้เย็นสักพักก่อนก็ได้นะ จะได้ออกมาง่ายขึ้นค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเอาจากก้อนใหญ่ๆนะคะ ค่อยๆบีออกมาเป็นเส้นค่ะ เห็นไหมคะทุกคนก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก็ยังคงเป็นเส้นยาวไม่ขาดจากกันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดนะคะ แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่เตรียมไว้แล้วไปลวกผ่านน้ำค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ พอเอาลงไปแล้วก็รีบเอาขึ้นมาเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นเขาจะเละจนเกินไปนะ จริงๆแล้วถ้าอยากให้เส้นนิ่มลงมีหลายวิธีค่ะ จะเอาไปลวกไปนึ่งหรือว่าเอาไปเวฟก็ได้ แต่ว่าอิ่มชอบใช้วิธีลวกมากกว่า เพราะว่ามันจะได้ทำความสะอาดไปในตัวนะ เผื่อว่าเส้นที่ซื้อมาเนี่ยมันจะมีสิ่งสกปรกแล้วก็ลวกออกไปได้เลย วิดีโอนี้ไม่ได้ปรับความเร็วนะคะ เอาไปลวกผ่านน้ำประมาณ 10 วินาทีค่ะ แล้วก็เอากระชอนมาตักขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็สะเด็ดน้ำออกค่ะ เอาเส้นใหญ่ที่ได้มาพักไว้ในถาดให้คลายความร้อนสักหน่อยนะคะ เส้นใหญ่ที่ได้ก็จะเหนียวนุ่มขึ้นมาประมาณนี้ แต่ว่ายังเตรียมไม่เสร็จค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันต่อเลย อิมจะใส่น้ำมันงาลงไปคลุกด้วยนะคะ น้ำมันงาจะช่วยทำให้มีกลิ่นหอมอร่อยมากขึ้นนะ สามารถใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชทดแทนได้ค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันอย่างเบามือนะคะทุกคน ต่อมานะคะ อิมจะใส่ซีอิ๊วดำหวานสำหรับเตรียมไว้ทำผัดซีอิ๊วแล้วก็ราดหน้าค่ะ เหยาะไปปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ สีเข้มมากน้อยก็แล้วแต่เลยค่ะ การที่เราเอามาคลุกนอกกระทะแบบนี้นะคะ มีข้อดีตรงที่ว่าจะเคลือบทั่วเส้นค่ะ แล้วก็เวลาเอาไปทำอาหารนะคะ เส้นก็จะไม่เละ เพราะว่าไม่ได้ผ่านความร้อนอยู่บนหน้าเตานานจนเกินไปค่ะ ก็จะคลุกอย่างเบามือไปเรื่อยๆนะคะ อิ่มก็จะชอบให้เขามี2สีประมาณนี้ค่ะ เรามาดูความเหนียวนุ่มของเส้นที่ได้กันค่ะ เห็นไหมคะ ดึงๆประมาณนี้เลย จะเอาไปทำราดหน้าหรือผัดซีอิ๊วก็อร่อยค่ะ ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจสูตรลัดความอร่อยกับ Umim is Happy ด้วยนะคะ